เมื่อจะไป ต้องหยุด นี่ก็แปลกทางโลกเขาไปแล้วก็ต้องเร็วเขาคนเรือบินรถยนต์ไปทีเดียวมันถึงจะเร็ว ถึงจะถึง ทางธรรมไม่ใช่เช่นนั้นถ้าเมื่อจะไปแล้วต้องหยุด พอหยุดแล้วจึงจะเร็วจึงจะถึง นั่นแปลกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจหยุดนั่นเองจึงจะเร็วจึงจะถึง ต้องเอาใจหยุดหยุดอยู่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยุดทีเดียวพอหยุดถูกส่วนเห็นดวงใสดวงใสนั่นแหละ เรียกว่าเอกายนมรรคหรือเรียกว่า ปฐมมรรคหรือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ใจก็หยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้น พอหยุดนิ่งถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุด ในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดพอถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุดในหยุด กลางของหยุดหยุดในหยุดกลางของหยุดเรื่อยเข้าไปเห็นดวงอีกดวงหนึ่งเท่าเท่ากัน อยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น เรียกว่าดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลนั้น พอถูกส่วนเข้า เห็นอีกดวงหนึ่ง เท่าเท่ากันเรียกว่าดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธินั้น พอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่ง เรียกว่าดวงปัญญาดวงเท่าเท่ากัน หยุดอยู่กลางดวงปัญญานั้นพอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ ใสละเอียดหนักลงไป หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั้น พอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นอยู่ที่เดียวกัน ถูกส่วนเข้า เห็นตัวกายมนุษย์ของเราที่ไปที่นอนฝันออกไปที่ไปเกิดมาเกิด เขาเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด พอเราไปเห็นเข้าเท่านั้น อ๋อกายนี้ เวลาฝันเราเคยเห็นเคยไปกับมันมันไปทำกิจหน้าที่ฝัน เวลาตื่นแล้วไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหน บัดนี้เรามาเห็นแล้วไปอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง เมื่อเห็นแล้วก็ให้กายมนุษย์ละเอียดนั่น นั่งก็เหมือนกายมนุษย์หยาบข้างนอกนี่ มันก็นั่ง เมื่อนั่งถูกส่วนกันแล้วใจมนุษย์ละเอียดก็หยุดนิ่งอยู่ ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายมนุษย์ละเอียด <coughs> หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายมนุษย์ละเอียด พอถูกส่วนเข้า หยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิพอถูกส่วนก็เห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติดวงเท่าๆกัน หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติถูกส่วนก็เห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายทิพย์ ไอ้กายทิพย์นั่ง แบบเดียวกับกายมนุษย์ละเอียดนั่น ใจของกายทิพย์หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์ พอถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงศีลถูกส่วนเข้า เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเข้าเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินะถูกส่วนเข้า เห็นกายทิพย์ละเอียดใจกายทิพย์ละเอียดนั่งอยู่นั่ง ใจกายทิพย์ละเอียดก็นิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมทำให้กายทิพย์ละเอียดถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้า เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนก็เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา หยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า เห็นกายรูปพรหมใจกายรูปพรหมก็นิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำกายรูปพรหม ก็หยุดอยู่กลางดวงธรรมที่ทำกายรูปพรหมพอถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานใจกายรูปพรหม เมื่อหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่ถึงกลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า เห็นกายรูปพรหมละเอียดใจกายรูปพรหมละเอียดหยุดอยู่ถึงกลางดวงธรรมที่ทำให้กายรูปพรหมละเอียดถูกส่วนก็เห็นดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิ ถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติ หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายอรูปพรหมใจกายอรูปพรหมก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ใจกายรูปพรหม พอถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าก็เห็นกายธรรม รูปมพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมใสเป็นกระจกส่องเงาหน้า หน้าตักโตเล็กตามส่วน หน้าตักเท่าไหนดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายโตเท่านั้นกลมรอบตัวอยู่กลางกายธรรมกายนั้น ธรรมกายนั้นเป็นตัวพุทธรัตนะดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายนั้นเป็นธรรมรัตนะ ใจพุทธรัตนะเราก็หยุดนิ่งศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย พอหยุดถูกส่วนเข้า เห็นดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเข้ากับดวงธรรม หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้า เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนก็เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรม ละเอียด โตกว่า ธรรมกาย ที่เห็นแล้วนั้น ห้าเท่า โตกว่าห้าเท่า ใจกายธรรมละเอียดก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายธรรมละเอียด ถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานขยายส่วนโตหนักขึ้นไป ใจก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดนิ่งอยู่กลางหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรมพระโสดาหน้าตักห้าวาสูงห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้น ใจกายพระโสดาก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายพระโสดาถูกส่วนเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดนิ่งหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้า เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา หยุดอยู่กลางดวงปัญญา ถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรมละเอียดในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานของพระโสดานั้น หน้าตักสิบวา ใจใจของ กายพระโสดาละเอียดหยุดนิ่งศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายพระโสดาละเอียดถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายพระสกิทาคาหน้าตักสิบวาสูงสิบวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจพระสกิทาคาก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นพระสกิทาคา ถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกาย พระสกิทาคาละเอียดหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจของพระสกิทาคาละเอียดหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้ พระสกิทาคาละเอียด ถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีล หยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายพระอนาคาหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจพระอนาคาก็หยุดนิ่งศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นพระอนาคาถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าก็เห็นกาย พระอนาคาละเอียดหน้าตัก ยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจของพระอนาคาละเอียดก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นพระอนาคาละเอียด ถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าเห็นกายพระอรหันต์หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูม ดวงธรรมที่ทำเป็นพระอรหันต์ก็ยี่สิบวากลมรอบตัว หยุดอยู่ใจพระอรหันต์ก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นกายพระอรหันต์ถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน วัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิ วัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา วัดป่าพาเห็นดวงปัญญาวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าเห็นกายพระอรหันต์ละเอียด สวยงามมากนี่เป็นกายที่แปด เมื่อถึงพระอรหันต์นี้แล้วหลุดกิเลสหมด ไม่มีกิเลสเลย เสร็จกิจในพุทธศาสนา ทางสมถวิปัสสนาตลอด ตั้งแต่กายมนุษย์ถึงกายรูปประพรหมละเอียด แค่นั้นเรียกว่าขั้นสมถะ ตั้งแต่กายธรรม โคตรกภูทั้งหยาบทั้งละเอียดจนกระทั่งถึงกายพระอรหันต์ทั้งหยาบทั้งละเอียด นี้ขั้นวิปัสสนาทั้งนั้นจำให้แม่นนะ เอาต่อแต่นี้ก็ ทรงเครื่องบูชาให้เขานำไป จุด